ทุกคนครับ นี่คือส้มตำที่แฟนอาจารย์ซื้อมาฝากครับ ต้องบอกทุกคนแบบนี้นะครับว่าปกติแล้วตัวอาจารย์เนี่ยจะตำกินกันเองที่บ้าน แต่ถ้าซื้อต้องซื้อจากร้านนี้เท่านั้น เพราะว่าร้านนี้อร่อยแซ่บแล้วก็นัวมากๆ โดยเฉพาะลาบปลาดุกครับ คือของโปรดของอาจารย์เลย ซึ่งอาจารย์ไม่เคยรู้เลยนะครับว่าร้านนี้อยู่ที่ไหน ได้ยินแต่แฟนบอกว่าชื่อป้าศรี ป้าศรีเป็น เอฟ ซี ของอาจารย์ครับ และตอนที่อาจารย์ป่วยป้าศรีก็ฝากถามข่าวมากับแฟนอาจารย์ทุกวันเลยครับ วันนี้ตอนเที่ยงอาจารย์พอมีเวลาครับ ก็เลยตั้งใจจะไปหาป้าศรี อยากเจอป้าศรีแล้วก็อยากพูดคุยกันครับ ร้านป้าศรีอยู่ถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้านะครับ ซึ่งไม่ไกลจากเทวาลัยครับ ส่วนที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตรงนี้เป็นรถไปรษณีย์ครับ มารับของเพื่อจะไปส่งให้กับทุกคน ช่วงนี้เราส่งปี่เซียะจักรพรรดิสบู่นีออนแล้วก็ครีมนีออนด้วยนะครับ หลายคนเพิ่งได้รับปี่เซียะก็ส่งข่าวดีมาบอกว่าได้หลักหมื่นหลักแสนกันเยอะมากๆ ยินดีด้วยนะครับ ตอนนี้น่าจะเหลือไม่กี่เส้นแล้วนะครับ หมดรอบนี้รออีกครั้งปีหน้านะครับ ขับรถจากออฟฟิศไม่ถึงสิบนาทีก็ถึงแล้วนะครับ ทุกคนเห็นร้านที่หลังคาแดงๆนี่ไหมครับ ร้านนี้เลยครับ ส้มตำป้าศรี แต่ตอนขับรถมาไม่เห็นมีคนอยู่ในร้านนะครับ ไม่รู้ว่าป้าอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเดินไปดูกันครับ ตอนที่เดินเข้าไปในร้าน คนงานร้านป้าบอกว่าตอนนี้ป้าไม่อยู่ครับ เพราะว่าป้าไปตลาด และจะกลับมาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง อาจารย์ก็เลยแอบดูนะครับว่าป้ามีอะไรมาขายบ้าง เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาร้านของป้าครับ ตอนที่ยืนรออาจารย์ก็แกล้งรับบทเป็นพ่อค้าด้วยนะครับ
รับอะไรจ๊ะ
เออไม่พ่อค้าหน้าตาดีจังเลยนะคุณเนี่ย
รับอะไรจ๊ะ
มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ และรสชาติที่นี่คืออีสานแท้ๆเลยครับ หลังจากนั่งรอเกือบครึ่งชั่วโมงป้ามาถึงแล้วนะครับ ป้าศรีดีใจมากเลยที่ได้พบกัน ตัวอาจารย์เองก็ดีใจมากเช่นกันครับ คำแรกที่ป้าศรีพูดคือ อย่าหักโหมมากนะลูก ทานข้าวบ้าง ไม่ต้องผอมมากก็ได้ ป้าศรีเป็นห่วง ป้าศรีน่ารักมากๆเลยครับ
ฝากน้องไปบอกว่าอย่าหักผมเยอะนะคะ
ดีขึ้นแล้วนะครับ ดีขึ้นแล้วขอบคุณมากครับ เห็นซอเวบอกว่า ทันทีที่มาซื้อแล้วซอเวบอกว่าป้าศรีถามคำแรกเลยว่า ตอนนี้อาจารย์เป็นไงบ้าง ดีขึ้นแล้วแวะมาบอกว่าดีขึ้นแล้วแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ
ป้าศรีขายตรงนี้เวลากลางวันนะครับ ส่วนตอนเย็นก็จะไปขายที่หน้าเซเว่น ขยันมากๆเลย ก่อนจะไปดูลีลาการตำส้มตำของป้าศรี อยากให้เราทุกคนได้ดูอันนี้ก่อนนะครับ ปลาร้าป้าศรีครับ เป็นปลาร้าอีสานแท้ๆ กลิ่นดีมากๆ รู้แล้วครับว่าทำไมป้าศรีตำส้มตำอร่อยมากขนาดนี้ ในขณะที่ป้าศรีกำลังตำส้มตำอยู่ คุณลุงแฟนป้าศรีก็ย่างปลาดุกให้อยู่นะครับ ส่วนตัวอาจารย์ก็แอบมาตักผัดหมี่ครับ ผัดหมี่ทานกับส้มตำอร่อยมากเลยนะครับ ตอนเด็กๆแม่ของอาจารย์ผัดให้ทุกเช้าเลยนะครับ แล้วอาจารย์ก็จะแบ่งใส่ถุงแบบนี้ ใส่ตะกร้าปั่นจักรยานไปขายที่โรงเรียน บางวันก็เอาหวานเย็นไปขายครับ พอได้ตักแบบนี้แล้วคิดถึงสมัยเด็กๆมากๆ เหมือนได้ย้อนอดีตเลยครับ และล่าสุดตอนนี้อาจารย์แอบขอซื้อน้ำปลาร้าจากป้าศรีนะครับ เพราะว่าจะเอาไปตำเองที่บ้าน วันนี้อาจารย์เหมาร้านป้าศรีครับ เพราะว่าเที่ยงนี้จะซื้อไปฝากเด็กๆที่ออฟฟิศ ทุกคนดูสิครับ ทุกครั้งที่โดนัทใส่เสื้อสีเหลืองตัวนี้ทีไร อาจารย์ได้เหมาร้านทุกทีเลย แต่พอดูกับข้าวร้านป้าศรีแล้วเหมือนจะไม่พอครับ เพราะว่าตอนนี้เด็กๆที่ออฟฟิศสองบริษัทเกือบหกสิบกว่าคนแล้วนะครับ อาจารย์ก็เลยให้โดนัทไปซื้ออาหารร้านข้างๆเพิ่มครับ ออฟฟิศของเรามีสวัสดิการค่าอาหารให้พนักงานทุกคนและก็ทุกวันนะครับ และตัวอาจารย์ก็จะเลี้ยงอีกต่างหากอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งครับ ตอนที่ป้าศรีตำส้มตำ ป้าศรีตำไปอาจารย์ก็ถามไปนะครับ และอาจารย์เพิ่งรู้ว่าป้าศรีเป็นคนจังหวัดบึงกาฬ มาทำงานที่กรุงเทพได้ประมาณ สามสิบ ปีแล้วนะครับ ป้าศรีบอกว่าป้าศรีอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ตอนเข้ามากรุงเทพใหม่ๆ ไปขอทำงานที่ร้านอาหาร เพราะว่าอยากได้ความรู้ และป้าศรีก็ได้ทำงานกับเชฟจริงๆครับ
เป็นผู้ช่วยเชฟเหรอครับแม่หรือเป็นเชฟเลย
ผู้ช่วย บอกช่วยทุกอย่างเขาใส่ยังไปเมื่อตอนนั้น
อืม
อยากได้ความรู้
มันอยากได้ความรู้
และหลังจากลาออกจากงานประจำ
ก็
ป้าศรีก็มาเปิดร้านเองครับ ป้าศรีทำอาหารทุกเมนูป้าศรีชิมเสมอนะครับ เพราะป้าศรีบอกว่าขนาดเชฟที่เขาเก่งๆเขาทำอาหารเขายังต้องชิมเลย เพราะไม่งั้นลูกค้าอาจจะตีกลับได้ และป้าศรีอยากให้ทุกคนที่ซื้อกับป้ากินอร่อยเสมอ ส่วนครกนี้ที่ป้าศรีกำลังตำของอาจารย์นะครับ จองเรียบร้อยแล้วป้าศรีเป็นคนที่ใจดีมากเลยนะครับ เพราะเวลาเห็นคนที่ไม่มีเดินผ่านร้าน ป้าศรีก็จะให้ข้าวกินเสมอ และที่สำคัญพี่น้องชาวอีสานที่มาทำงานในกรุงเทพ หลายครั้งที่ไม่มีเงินพอค่ากับข้าว ป้าศรีก็ไม่คิดตังค์ครับ ป้าศรีไม่ได้เรียนหนังสืออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะครับ แต่เวลาติดตามอาจารย์ป้าศรีบอกว่าป้าศรีจะนั่งเลื่อนดูหน้าจอโทรศัพท์จนกว่าจะเจอคลิปอาจารย์ครับ น่ารักมากๆ
ความกูได้หนังสือแต่ความจำ
เก่งมากเลยอ่ะ แม่ไม่ได้หนังสือ
ส่วนโดนัทตอนนี้ก็กำลังเลือกดูอาหารนะครับ ได้หลายเมนูเหมือนกันครับ ในช่วงที่อาจารย์กำลังยืนดูป้าศรีตำส้มตำอยู่ ก็มีศิษย์คนหนึ่งเดินเข้ามาหาอาจารย์ด้วยนะครับ เป็นคนระยองแล้วก็มาทำงานแถวนี้ อาจารย์ก็เลยบอกว่าเร็วๆนี้เจอกันที่เทวาลัยนะครับ
ได้เจอในเพจแน่เลยวันนี้ ขอบคุณนะคะเดี๋ยว
ครับไว้เจอกันนะ
จ้า
โชคดีนะครับโชคดีนะ รักนะน้องเลยนะครับ
วันนี้ยืนคุยกับป้าศรีได้แนวคิดดีๆเยอะมากเลยนะครับ ป้าศรีเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา สู้ชีวิต ขยัน ซื่อสัตย์ มีเมตตา และเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเสมอ ได้อยู่ใกล้แล้วหัวใจเบิกบานมากๆเลยครับ ใครอยู่แถวนี้อย่าลืมแวะมาอุดหนุนป้าศรีด้วยนะครับ รับรองความอร่อย นัว และที่สำคัญ ป้าศรีน่ารักมากๆคุณลุงแฟนป้าศรีช่วยขนของขึ้นรถด้วยนะครับ วันนี้ได้ของกินเต็มรถเลย น่าจะพอเด็กๆที่ออฟฟิศ ขอตัวไปทานข้าวกันก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ